ท่านชอบต้นไม้ไหมครับ หลายคนชอบต้นไม้ ดูมันร่มรื่นสบายตาดีนะครับ แล้วท่านจะประเมินค่าของต้นไม้อย่างไรดี นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ต้นไม้ที่เราพึงจะประเมินเนี่ยนะครับ อาจจะมีหลายแบบนะครับ แบบแรกก็อาจจะเป็นตั้งแต่หญ้า หรือไม้ดอกไม้ประดับทั้งหลายเนี่ยนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะเพื่อที่จะไว้ดูเล่นอย่างนี้เป็นต้น กลุ่มที่สอง นะก็เป็นกลุ่มที่เป็นพวกไม้ผลใช่ไหมครับ อย่างที่เรารู้จักกันดีโอ้ช่วงนี้อาจมีไม้ผลหลายอย่างนะครับ มีตั้งแต่ ไม้ผลสำคัญเลย เช่นทุเรียน เงาะ นะนี่ก็เป็นไม้ผลที่เก็บกินได้ปีหลายๆปีต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับ และยังมี ต้นไม้ประเภทที่ เอาลำต้นมาใช้ อย่างเช่นพวกที่เป็น ต้นไม้สักอย่างนี้เป็นต้น หรือบางอย่างอาจจะผสมผสานนะครับ อย่างเช่น ต้นยาง ในระหว่าง ปีที่เจ็ดถึงปีที่สามสิบนี่เรายังเอาน้ำยางมาขายได้ทุกปี หรือทุกระยะระยะ หลังจากนั้นยังเอาต้นยางไป ขายทำเฟอร์นิเจอร์ได้อีก นี่ก็อีกแบบหนึ่ง มีต้นไม้อยู่หลายประเภท น่าสนใจว่าจะประเมินค่ากันอย่างไรนะครับ อย่างพวกไม้ที่ปลูกไว้ดูเล่นอย่างนี้เนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นไม้ยืนต้น แต่ว่าปลูกตามหมู่บ้านต่างๆ คือแทนที่เราจะเอาเม็ดพันธุ์มาเพาะแล้วก็ปลูกเนี่ย เราก็ไปขุดล้อมมา คือปลูกได้สักปีสองปีแล้วก็ขุดมาแล้วมาตั้งตามที่ต่างๆ เช่นตามริมถนน นะริมถนน เช่นว่าริมถนนสายใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้น หรือในนิคมอุตสาหกรรมในหมู่บ้านจัดสรร ก็จะมีประเภทนี้เนี่ยครับ เอาต้นไม้มาปลูกไว้ นะซึ่งก็มีคนไปเพาะไว้เรียบร้อย แล้วก็เอามาปลูก อันนี้ก็เป็น ต้นไม้อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมเองก็ได้ไปจัดทำราคากลางไม้ขุดล้อม อย่างเช่นที่ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ที่สุด ของไม้ขุดล้อมเนี่ยว่าราคากลางเป็นเท่าไหร่ แต่ราคานี้จะยึดเป็นสรณะอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงตามฤดูกาล หรือในแต่ละปีตามความนิยมของต้นไม้แต่ละประเภทอีกต่างหากด้วยครับ แต่ก็ต้องมีราคากลางไว้เพื่อเราจะได้เข้าใจว่า ต้นไม้แต่ละประเภทนั้นมีราคาเท่าไหร่ อย่างต้นไม้ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เนี่ยครับ หรือว่าอันนี้ก็อยู่ตามริมกำแพง นะมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่โอ้ อันนี้อาจจะมีมูลค่าไม่มากนะครับ เพราะว่ารอการตัดทิ้งนะไม่ก็เอาไปใช้เท่าไหร่ แต่บางต้นอาจจะมีมูลค่าสูงนะครับ แต่อย่างนี้อาจจะไม่ค่อยมีมูลค่ารอตัดทิ้งไปเฉย อาจจะมีค่าเช่นมีเป็นต้นมะขามเราก็เอาลูกมากินได้เม็ดมากินได้อะไรต่างๆเป็นต้น นะครับแต่ว่า มูลค่าอาจจะไม่มากนัก นะครับอยู่ในบ้านก็อาจจะไว้ประดับเฉยๆพอรื้อบ้านไปทำบ้านจัดสรรโครงการต่างๆแบบโดยรอบ ต้นไม้ก็ตัดทิ้งไปนะมีค่าขนย้ายอีกต่างหากครับ อย่างต้นปาล์มต้นนี้เนี่ยครับ ซื้อมาอาจจะราคา สองพัน แล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยถึงวันนี้ถ้าขุดไปขายหรือขุดไปปลูกที่อื่น มูลค่าก็อาจจะแพงขึ้นอีกแต่ก็แล้วแต่ว่าจะรอดหรือไม่นะครับ แต่ถ้าขุดแบบมืออาชีพก็รอดนะครับนี่มีอยู่สองต้นเห็นไหมครับ ต้นไม้เหล่านี้ก็ไม่ได้ปลูกเองที่นี่แต่ว่าล้อมมาขุดล้อมมาปลูกอย่างนี้เป็นต้น นี่คืออุตสาหกรรมอันหนึ่งของการให้บริการขุดล้อมต้นไม้ขาย ซึ่งก็ทำให้ต้นไม้ก็มีราคานะครับ เรานึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเป็นต้น สมพงขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยปี อย่างนี้นี่ เคลื่อนย้ายของตายหรือว่าจะรอดยาก แต่การที่อยู่ในที่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับและที่ที่นั้นเนี่ยถ้าเรามาพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยรอบ มันก็ทำให้ต้นไม้นั้นมีมูลค่า เป็นส่วนเสริมที่สำคัญ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีมูลค่าเพราะการที่ สามารถที่จะทำให้การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยรอบนั้นเพิ่มมูลค่าได้ด้วย นี่ก็เป็นมูลค่าอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราพึงที่จะพิจารณาครับ เรามานึกถึงต้นยาง ปลูกขึ้นมาเนี่ยครับในช่วงเจ็ดปีแรกเนี่ยจะแทบจะไปทำอะไรไม่ได้ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีแต่ต้นทุนนะยังไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ แต่เซว่าปีที่เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มกรีดยางได้ พอเรากรีดยางก็สร้างรายได้ได้ ปีแรกๆเนี่ย ก็จะมีมูลค่าการการกรีดยางจะได้เยอะเพราะว่าน้ำยางมาก แต่ว่าเมื่อแก่มาเรื่อยๆเนี่ยครับจนประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ย น้ำยางก็จะลดน้อยลง กรีดยางได้เหมือนกันบางต้นเนี่ยครับอายุเป็นร้อยปีก็ยังสามารถกรีดเอายางมาใช้ได้ แต่คงได้ไม่มาก เราน่าจะฟันทิ้งไปแล้วก็ปลูกใหม่คุ้มกว่า อันนี้เป็นวัฏจักร แต่ต้นยางที่ปลูกแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวต้นยางก็อยากไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ทำได้อีกหลายอย่าง ดังนั้นก็ยังมีมูลค่าซากอันนี้ได้อีก เห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะขายต้นยางเนี่ยก็ต้องคิดดูมูลค่าเหล่านี้ บางทีอาจจะรวมเป็น สวน เช่น สวนยางนี้นะไร่ละเท่าไหร่ตามอายุ หรือ พืชผักนะครับ เป็นสวนเป็นขนาดขนาดอย่างนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ มีวิธีการในการประเมินค่า สำหรับต้นไม้แต่ละประเภทนะครับ อย่างต้นยางนา อยู่ริมถนน นะอายุ สองสามร้อย ปีนะเราโค่นไปก็คงเสียดายมาก นะขุดล้อมไปต้นทุนในการขุดล้อมคงไม่มาก ยังไงก็คง ไม่ถึง ห้าแสน บาทเนี่ยครับนะแต่ว่าตัวไม้เนี่ยถ้าเราตัดโค่นไป แปรรูปเนี่ยมันคงไม่ได้เงินเท่าไหร่หรอกครับ แต่ต้นไม้นี้มีความหมายสำหรับชาวบ้านแถวนั้นก็เลยคุ้มที่เราจะ ย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ปลอดภัย แต่ต้นไม้ประเภทนี้อาจจะโตไม่ได้อีกแล้วนะเพราะว่าตัดรากอะไรต่างๆไปเรียบร้อยแล้วอายุก็มากแล้วด้วย แต่ว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจด้วยใช่ไหมครับ การประเมินค่าต้นไม้ก็เลยมีความหลากหลายมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะประเมินค่านั้นเนี่ย ก็เลยจะต้องใช้ผู้ประเมินค่าทรัพย์สิน อย่างเช่นที่ บริษัท Agency for Real Estate Affairs เนี่ยครับเราก็ประเมินค่าต้นไม้หลากหลายประเภทตั้งแต่ต้นทุเรียน สวนนะหรือว่าเป็นต้นไม้อายุเป็นร้อยปี นะหรือว่าอาจจะเป็น ต้นไม้ประเภทอื่นๆไม้ขุดล้อมอย่างนี้เป็นต้น สนใจก็ใช้บริการได้นะครับ